นิทานเรื่องหนุ่มน้อยจอมพลัง ตอนที่หนึ่ง พลังที่ไม่ธรรมดา ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขาเด็กชายชื่อ พนา เติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่แข็งแรง และมีนิสัยใจดี เขาชอบช่วยเหลืองานในหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นการแบกน้ำหรือช่วยขนฟืน แต่สิ่งที่ทำให้พนาแตกต่างจากเด็กคนอื่น คือพลังพิเศษของเขา ตั้งแต่เล็ก เขาสามารถยกของหนักได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นก้อนหินใหญ่ หรือถังน้ำขนาดใหญ่ที่ผู้ใหญ่ยังต้องช่วยกันหลายคน วันหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด หินขนาดใหญ่จากภูเขาใกล้หมู่บ้านถล่มลงมาปิดทางเดินของชาวบ้านที่กำลังจะไปยังทุ่งนา เสียงร้องเรียกขอความช่วยเหลือดังไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านพยายามรวมตัวกันเพื่อยกก้อนหินออก แต่ก็ไม่สำเร็จพนารีบวิ่งมาที่เกิดเหตุ เขามองเห็นชาวบ้านที่หมดหวัง และรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่าง ผมจะลองยกเองครับ เขาพูดขึ้นทุกคนมองด้วยความประหลาดใจด้วยมือเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยพลัง พนาก้มลงจับก้อนหิน แล้วออกแรงยกขึ้นอย่างง่ายดาย เหมือนยกตะกร้าใบเล็กๆ ชาวบ้านต่างอ้า ปากค้างพนาค่อยพนาค่อยย้ายหินออกจากทางจนเส้นทางกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง หลังจากเหตุการณ์นั้น พนากลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วหมู่บ้าน ทุกคนเริ่มเรียกเขาว่า หนุ่มน้อยจอมพลัง แต่สำหรับพนาเขายังคงถ่อมตัวและพูดเสมอว่า ผมก็แค่ช่วยเหลือเหมือนที่ทุกคนทำกันครับ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวชีวิตของเด็กชายผู้ไม่ธรรมดา ผู้ซึ่งมีพลังที่อาจเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ในสักวันหนึ่ง ตอนที่สอง ความลับแห่งพลัง หลังจากเหตุการณ์ที่พนาใช้พลังยกหินถล่มออกไป ชาวบ้านต่างชื่นชม และพูดถึงเขาไม่ขาดปาก แต่ในใจของพนาเริ่มเกิดคำถามว่า พลังนี้มาจากไหนกันแน่ เขารู้สึกว่าพลังของเขาไม่ใช่สิ่งธรรมดา และอาจมีความหมายบางอย่างซ่อนอยู่ วันหนึ่งพนาตัดสินใจไปพบผู้เฒ่าคำปันผู้อาวุโสประจำหมู่บ้าน ผู้ซึ่งเลื่องลือว่ารู้เรื่องราวและตำนานเก่าแก่ทุกอย่างของหมู่บ้าน เมื่อพนาเล่าเรื่องราวของตัวเองให้ผู้เฒ่าฟัง ผู้เฒ่าคำปันมองพนาอย่างลึกซึ้งและยิ้มบางๆก่อนจะเล่าเรื่องราวที่เก็บซ่อนมานาน เจ้าหนุ่มน้อยพลังของเจ้าไม่ได้เกิดมาโดยบังเอิญ ผู้เฒ่าเริ่มเล่า ในอดีตหลายร้อยปี บรรพบุรุษของเจ้าคือ นักรบแห่งแสง ผู้มีหน้าที่ปกป้องดินแดนจากภัยอันตราย พวกเขามีความแข็งแกร่งที่ไม่ธรรมดา และพลังของพวกเขาสืบทอดผ่านสายเลือดของครอบครัว พนาฟังด้วยความตื่นเต้นและประหลาดใจ เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าครอบครัวของเขามีความเกี่ยวข้องกับนักรบผู้ยิ่งใหญ่ในอดีต ผู้เฒ่าคำปันย้ำกับพนาว่า แต่จงจำไว้พลังของเจ้ามีไว้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น มิใช่เพื่อโอ้อวดหรือทำร้ายใคร เจ้าจะต้องใช้มันด้วยความระมัดระวังและจริยธรรม ถ้าเจ้าทำผิดเจ้าจะสูญเสียพลังนี้ไปตลอดกาล คำพูดของผู้เฒ่าทำให้พนารู้สึกหนักแน่นในใจ เขาตัดสินใจที่จะยึดมั่นในคำแนะนำนี้ และใช้พลังของเขาเพื่อสิ่งที่ดี ในวันนั้นพนากลับจากบ้านผู้เฒ่าพร้อมความมุ่งมั่นใหม่ เขาสัญญากับตัวเองว่าจะใช้พลังนี้เพื่อทำให้โลกของเขาดีขึ้น และช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ นี่เป็นก้าวสำคัญที่พนากำลังเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายที่แท้จริงของพลังพิเศษที่เขามี และหนทางที่เขาจะต้องเผชิญในอนาคต ตอนที่สาม ภารกิจพิสูจน์ตน แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องไปทั่วหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบ แต่วันนี้กลับไม่เหมือนวันอื่นๆ ชาวบ้านต่างวิ่งหนีกันจ้าละวัน เมื่อมีกลุ่มโจรติดอาวุธจำนวนมาก บุกเข้ามาปล้นสะดม โจรพวกนี้ขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้าย พวกมันข่มขู่ชาวบ้านยึดข้าวของ และทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า พนา ซึ่งกำลังช่วยแม่ขนฟืนอยู่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เขารีบวิ่งไปยังลานหมู่บ้าน และเห็นภาพชาวบ้านกำลังถูกโจรคุกคาม ความโกรธและความเสียใจเข้ามาในใจของพนาในทันที เขายืนขึ้นและตะโกนว่า หยุดเดี๋ยวนี้ อย่าทำร้ายพวกเขาอีกต่อไป เสียงของพนาดังและหนักแน่นจนโจรทุกคนหันมามองด้วยความแปลกใจ หัวหน้าโจรหัวเราะเยาะ เด็กอย่างเจ้าจะทำอะไรเราได้ พนารวบรวมความกล้าและพลังในตัว เขาตัดสินใจเผชิญหน้ากับกลุ่มโจรโดยไม่ลังเล ด้วยพลังอันมหาศาลของเขาพนา สามารถจัดการกับโจรทีละคนได้อย่างง่ายดาย เขาหักดาบที่พุ่งเข้ามาหาเขาด้วยมือเปล่า และโยนโจรตัวใหญ่ลงไปในกองฟางเหมือนของเล่น ชาวบ้านที่ซ่อนตัวอยู่ต่างออกมาดูด้วยความตื่นเต้น พวกเขาตะโกนให้กำลังใจพนา และบางคนเริ่มรวบรวมความกล้าเข้ามาช่วยเขา เมื่อเห็นว่าพนาสามารถเอาชนะโจรได้ โจรที่เหลือตกใจกลัวและเริ่มวิ่งหนี หัวหน้าโจรพยายามสั่งให้ลูกน้องกลับมาสู้ แต่พนาเดินเข้าไปหาเขาอย่างสงบนิ่ง และเตือนว่า หากเจ้ากลับมาอีกเจ้าจะไม่รอดง่ายๆแบบวันนี้ หลังจากกลุ่มโจรหนีไปพนาหันกลับมาหาชาวบ้าน ทุกคนมองเขาด้วยสายตาชื่นชม และขอบคุณ บางคนถึงกับน้ำตาไหลด้วยความปลื้มใจ ขอบใจเจ้ามากพนา ผู้ใหญ่บ้านกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เจ้าคือผู้ปกป้องของหมู่บ้านเราอย่างแท้จริง แม้จะได้รับคำชื่นชมมากมายพนา ก็ยังคงถ่อมตัว ผมแค่ทำในสิ่งที่ควรทำครับ ทุกคนปลอดภัยก็ดีแล้ว หลังเหตุการณ์นี้พนากลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้านอย่างแท้จริง และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนในหมู่บ้านร่วมมือกัน เพื่อสร้างความเข้มแข็งและป้องกันภัยในอนาคต ตอนที่สี่ การต่อสู้ครั้งใหญ่ข่าวร้ายมาถึงหมู่บ้าน เมื่อผู้เฒ่าคำปันนำข่าวมาบอกพนา มีข่าวจากดินแดนใกล้เคียง กองทัพจากต่างแดนกำลังมุ่งหน้าเข้ามา พวกมันจะบุกมาที่นี่ในอีกไม่กี่วัน ผู้เฒ่ากล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม พนาได้ยินดังนั้นก็รู้สึกตกใจ แต่ก็ยังคงตั้งสติเขาตระหนักดีว่าไม่สามารถปล่อยให้หมู่บ้านของเขาตกอยู่ในอันตรายได้ แต่กองทัพที่มาจากต่างแดนไม่ใช่เรื่องที่สามารถรับมือได้ง่ายๆ พนาเริ่มรวบรวมชาวบ้านและรวมกลุ่มกันเพื่อวางแผนรับมือ เขาฝึกฝนทุกคนในหมู่บ้านให้รู้จักการต่อสู้ แม้ว่าชาวบ้านจะไม่เคยมีประสบการณ์ในสนามรบมาก่อน พนาใช้ความอดทนและทักษะที่เขามีในการฝึกพวกเขา ทั้งการใช้ดาบธนูและการร่วมมือกันเป็นทีม ชาวบ้านทุกคนแม้จะมีอายุมากหรือเด็กก็พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านเกิดของพวกเขา ในขณะที่การฝึกฝนดำเนินไป พนาเองก็ไม่หยุดฝึกฝนพลังที่เขามีเป็นสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่น และเขาต้องการใช้มันในทางที่ถูกต้อง ในขณะที่ชาวบ้านฝึกต่อสู้พนา ใช้เวลาฝึกเพิ่มพูนพลังของเขาให้แกร่งกล้ายิ่งขึ้น เขาฝึกการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว และการใช้พลังในการต่อสู้แบบกลยุทธ์ วันที่รอคอยมาถึง พนาและชาวบ้านยืนอยู่ที่แนวหน้าของหมู่บ้าน ข้างหลังคือกำแพงที่พวกเขาช่วยกันสร้างขึ้น เพื่อเป็นอุปสรรคแรกในการรับมือกับกองทัพ พนาเฝ้ามองไปที่ขอบฟ้า และเห็นกองทัพของศัตรูกำลังมาถึง ชาวบ้านทุกคนยืนข้างเขาด้วยความมั่นใจและความหวัง การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นในทันที เมื่อกองทัพศัตรูบุกเข้ามาพนาใช้พลังของเขาในการยกหินขนาดใหญ่ และโยนใส่ศัตรู ทำให้พวกเขาล้มระเนระนาด พนาไม่เพียงแต่ใช้พลังในการทำลายศัตรูเท่านั้น แต่ยังคิดกลยุทธ์ในการใช้พื้นที่และตำแหน่งที่เขามีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ชาวบ้านที่ได้รับการฝึกฝนอย่างดีร่วมมือกันอย่างกลมเกลียว พวกเขาใช้ธนูและดาบในการป้องกันหมู่บ้าน ในขณะที่พนาเองก็พุ่งตัวเข้ากลางสนามรบ เพื่อเผชิญหน้ากับหัวหน้ากองทัพศัตรู พนาฝ่าฟันการโจมตีของศัตรูอย่างกล้าหาญและชาญฉลาด ใช้พลังในการป้องกันและโจมตีศัตรูด้วยทักษะที่เขาเรียนรู้จากการฝึกฝน สุดท้ายพนาและชาวบ้านสามารถเอาชนะศัตรูได้ พวกเขาจับตัวหัวหน้ากองทัพและบังคับให้เขายอมแพ้ และในที่สุดกองทัพของศัตรูก็ถอยหนีไป ชาวบ้านทุกคนต่างดีใจและขอบคุณพนาที่ทำให้พวกเขาชนะสงครามครั้งนี้ได้ด้วยการร่วมมือและความกล้าหาญ แม้ว่าจะชนะ แต่พนาก็ยังคงถ่อมตัวเขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่ชัยชนะของเขาเพียงคนเดียว แต่เป็นชัยชนะของทุกคนในหมู่บ้าน เราไม่ได้ชนะด้วยพลังของผมคนเดียว แต่ด้วยการร่วมมือกันของทุกคน พนากล่าวอย่างจริงจัง จากการต่อสู้ครั้งใหญ่ พนาได้รับการยอมรับและความเคารพจากชาวบ้านมากยิ่งขึ้น เขากลายเป็นผู้นำที่ทุกคนพึ่งพาและเคารพ ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกมั่นใจขึ้นในตัวเอง และในสิ่งที่เขาสามารถทำได้เพื่อปกป้องคนที่เขารัก ตอนที่ห้า ฮีโร่ผู้ถ่อมตน หลังจากการต่อสู้ครั้งใหญ่พนาและชาวบ้านได้กลับมาที่หมู่บ้านที่เคยสงบสุข รอยยิ้มและเสียงหัวเราะกลับคืนสู่หมู่บ้านอีกครั้ง ชาวบ้านทุกคนต่างรู้สึกขอบคุณและยกย่องพนาเป็นฮีโร่ผู้ปกป้องดินแดนของพวกเขา ทุกคนในหมู่บ้านต่างยกย่องเขาด้วยความเคารพ และเขาได้รับคำชมจากผู้คนในดินแดนที่ห่างไกล แต่พนาเองไม่เคยให้ความสำคัญกับคำยกย่องเหล่านั้น เขายังคงเป็นเด็กชายที่ถ่อมตัวอย่างที่เคยเป็นมา แม้จะเป็นผู้ที่ช่วยหมู่บ้านจากการบุกโจมตีของศัตรู แต่เขากลับเลือกที่จะมองว่าผลสำเร็จนี้เป็นการทำหน้าที่ของเขาเอง เพื่อปกป้องผู้คนในดินแดน วันหนึ่งหลังจากที่หมู่บ้านได้จัดงานฉลองเพื่อขอบคุณพนา พนาได้ยืนอยู่กลางวง และกล่าวกับชาวบ้านด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ผมไม่ได้ทำสิ่งนี้ เพราะอยากเป็นฮีโร่ หรือได้รับคำยกย่อง ทุกคนในหมู่บ้านของเราได้แสดงความกล้าหาญและร่วมมือกันอย่างสุดความสามารถ ผมแค่ทำในสิ่งที่ควรทำเพื่อปกป้องบ้านเกิดของเรา คำพูดของพนาได้รับการยอมรับจากทุกคน ชาวบ้านต่างเห็นด้วย และยกย่องเขาไม่น้อยกว่าที่เคย เพียงแต่พวกเขายังคงรักและเคารพพนาในฐานะเพื่อนและผู้นำผู้มุ่งมั่น พนาไม่เคยตั้งใจที่จะออกจากหมู่บ้าน เขาตัดสินใจที่จะอยู่กับชาวบ้านต่อไป และช่วยเหลือพวกเขาในทุกๆด้าน ทั้งการพัฒนาหมู่บ้านและการดูแลผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ พนาเชื่อว่าพลังที่เขามีไม่ได้มีไว้เพื่อใช้ประโยชน์ส่วนตัว แต่เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ ร่วมกันสร้างสังคมที่ดีขึ้นเวลาผ่านไปชื่อของพนา เริ่มกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น ชาวบ้านเล่าเรื่องราวของเด็กชายที่มีพลังพิเศษและความกล้าหาญในการต่อสู้ เพื่อปกป้องบ้านเกิดชื่อของพนา กลายเป็นคำพูดที่ได้รับการยกย่องในหมู่บ้าน และในที่สุด พนาก็กลายเป็นฮีโร่ในใจของทุกคน โดยไม่ต้องการให้ใครจดจำชื่อของเขา ฮีโร่ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษเสมอไป แค่ทำสิ่งที่ดีและช่วยเหลือผู้อื่นก็เพียงพอแล้ว พนาได้เรียนรู้สิ่งนี้จากการเดินทางของเขา และคำพูดนี้ยังคงสะท้อนในใจของทุกคนที่เคยได้ยิน จากวันนั้นไปพนาได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่น ความกล้าหาญและการถ่อมตัวที่จะถูกเล่าขานไปตลอดกาล